สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดียามเย็นจากภูเก็ตนะคะ อยู่ที่หาดกะตะเนาะ ตอนนี้กะค่ำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพากันออกไปข้างนอกนะคะ ไปย่างเบิงอีกด้านหนึ่งของโรงแรมเนาะ ไปเลาะชายหาดเบิงนะคะ ว่าเขาเจ้าจะมีอาหารหยังขายแหน่แล้วก็มีหยังขายแหน่ เดี๋ยวแม่จ๋าจะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากเนาะ เดี๋ยวตามไปเบิงนำกันค่ะ
เอาเอา
ทำชีสทำเลยนะครับ
อ่านี่เห็นไหมนี่ กุ้ง swimming ยากุ้งว่ายน้ำกุ้งว่ายน้ำโอ้
ว้า
ตัวใหญ่เลยหนูจะเอานี่เหรอ no เอา
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เอาโอเคพี่เขาจับให้ดูเอา
ดูนะครับผม Yeah, you can choose which one you want.
เอาบอกพี่เขาหนูจะเอาอะไร
You want a lobster and a crab. You want a crab?
crab
Okay.
<laughs> โอเค crab ก็ crab เอาจัดไป
Здравствуйте.
เอาตัวไหน
Привет вас.
เอาตัวไหนลูก
ตัวไหนครับ
หรือให้พี่เขาจัดไปเลยใช่ไหม
You can choose.
อ้วนๆ งามๆ เอาเลย
Come on. Which one? Is one.
เอาจับเลย
Again this one.
อันไหนอร่อยอะคะ เหมือนกันบอก
เหมือนกันครับ
เนื้อเหมือนกันใช่ไหม
ครับผมอ่ะมันมันอยู่ที่สวย อันเนี้ยเขาเรียกว่าปูทราย
อาโซ
ครับผม
แต่รสชาติไม่ต่าง
รสชาติไม่ต่างกันครับ เป็นปูม้าเหมือนกันแต่ว่ามาเป็นปูทรายกับปูนั่นเฉยๆครับ
โอเค
เดี๋ยวนะครับสองสองตัวนะ
ฮะ สองตัวเท่าไหร่
สามร้อยครับพี่ ผมขาย
เมื่อกี้สามตัว สามร้อย
ไม่ สองตัวสามร้อยผมให้คือตัวละสองร้อยคนไทยผมให้สองตัวสามร้อยนะฮะ
โอเค โอเค เอาไป
ครับผมทำอะไรดีครับ
ร้านนี้มีฟรีสลัดพร้อมนะคะ สลัดผักเนาะ แล้วก็มี Wi-Fi เนาะ เมื่อกี้น้องอเล็กสั่งปูไปแล้วล่ะ แล้วก็เป็นอ่ารายการผัดเนาะ เพิ่นอยากกินเนาะ แม่จ๋าก็จัดให้เพิ่นไปสองโตนะคะ
เอาเลย อร่อยไหม อร่อยไหมลูก
ว่าเด็กนอนรอทาง
ไม่ เอาตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นี่ จับตรงนี้ดูดเลย ใช่แล้ว อันนั้นแหละ เออ ดูดเลย ดูดเลย อืม ดูดดูดดูด อือหือ อร่อยไหม อร่อยเปล่า อือหือแซ่บหลาย เอาเลยลูก เอาเลย ลุยเลย ตัวใหญ่มาก เอาเลย อยากกินมาก อ่ะอ่ะอ่ะโอเค จัดไป อือหือ อร่อยไหม อือหือ โอเค กินไป อันนี้ของแม่จ๋ายำวุ้นเส้น อืม หนีบได้ไหมอ่ะลุ้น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 ระวังหนีบมือหนูนะลูกอ่ะลุ้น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 เอาอร่อยไหมลูก
ข้าวขนาวเทา
มันไม่มีอะไรกินนะลูก <laughs> โอ้ยสงสารลูกข่อยเด้ปูกำยังไงก็บ่มีเบิ่งตัวปูเอาอืมสวัสดีครับคุณผู้ชมก่อน
I'm eating.
Eating no time.
Ow, I'm eating myself.
ตะกี้ย่างเลาะไปเลาะมาก็มาเจอร้านอาหารร้านนี้แหละค่ะ แล้วน้องอเล็กเพิ่นก็แบบว่ามาเห็นกุ้งเพิ่นก็มักกุ้งเนาะ แล้วพี่เขาก็เลยจับให้เบิ่งแล้วก็ให้เลือกเอาว่าน้องอเล็กจะกินอิหยังนะคะ แล้วทีนี้นะคะก็แบบพี่เพิ่นก็แบบว่างงมากๆนะว่าน้องอเล็กคือกินปูได้นะคะ แล้วก็คือกินเป็นนะคะ เพราะว่าอ่าน้องก็อายุบ่หลายเนาะน้องอายุแค่สี่ขวบนะคะก็แบบว่าปูสองตัวคือเพิ่นกินคนเดียวหมดเลย คือแบบมีแต่คนงงว่าเอ้าเขาคือรู้จักกินจั่งซี้นะเออนั่นล่ะ แต่ว่าเขาก็กินสมที่เขาอยากอยู่ดอกนะคะ เออ ผ่านไปร้านไหนก็คือแบบว่าเห็นอาหารทะเลเพิ่นก็จะหยุดแล้วก็ตื่นเต้นอยากเบิ่งอยากกินหยังประมาณนี้แหละนะคะนั่นล่ะก็เลยพาเพิ่นเข้ามาลองเบิ่งนะคะก็ถือว่าคุ้มนะคะ อาหารมื้อนี้เพิ่นก็แบบว่าตื่นเต้นมากๆนะคะ ได้เห็นของสดๆนะคะ แล้วก็เอามาเฮ็ดกินแซ่บๆของเพิ่นนั่นแหละเนาะ คือราคาของทั่วไปนะคะแม่จ๋าก็คิดว่าบ่บ่น่าจะแพงเนาะเพราะว่าช่วงนี้เขาเจ้าบอกว่าบ่ค่อยมีนักท่องเที่ยวนะคะแล้วก็อย่างหนึ่งคือแบบเขาเจ้าก็จะขายแบบเหมือนเป็นราคาของคนไทยไปเลยนะคะก็แม่จ๋าถือว่าเป็นเมืองแหล่งท่องเที่ยวเนาะราคานี้ก็ถือว่าบ่แพงนะคะก็จัดไปค่ะโดนๆได้กินเทื่อหนึ่งนะคะ เพราะว่าอยู่ต่างประเทศเราก็บ่เคยได้กินปูสดแบบนี้เนาะมีแต่อ่าปูที่เขาแช่แข็งมาแล้วนะคะ ท้ายคลิปนี้นะคะแม่จ๋ากะขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะคะ ขอให้คุณพระคุณเจ้าปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ ทุกคนให้อ่ารอดปลอดภัยนะคะ ให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเนาะไม่เจ็บไม่จนนะคะกลับไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่จ๋ากะขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะจังไหนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ